สวัสดีค่ะ วันนี้น้องขิงจะมาทำอะไรคะ
จะมาเล่นสลัม
เล่นสลาม วันนี้มีสีอะไรบ้างคะ
สี พิง
สีพิงค์
แล้วก็สีเหลือง
ใช่พิงค์เหรอลูก เมื่อกี้ไม่เห็นเป็นสีเหลืองกับสีม่วงนะ แล้วก็มีไดโนเสาร์ด้วย
นะคะแม่แกะไดโนเสาร์สลัมให้หน่อย
มันเป็นยังไงอะ มันติดมาอย่างเงี้ย นี่ไง นี่ไงลูกอะ แกะก่อน แกะก่อน
นะคะแบบนี้เหมือนพี่แบบนี้เหรอ
เหรอ น้องไปเห็นที่ไหนมาคะ
ได้ไหม
น้องเห็นที่ไหนมาเขาเล่นสลาม เห็นที่ไหนมา
อีเอ่อที่ในจอค่ะ
ในจอ อ๋อ ป๊าป๊าเปิดให้ดูใช่ไหม ป๊าป๊าเปิดให้ดูก็เลยอยากจะเล่นเหมือนที่พี่เล่นใน YouTube ใช่ไหม
นะคะ
จ้า อะไรลูก หืม
ทำอะไรเนี่ยกำลังปั้นรูปอะไรคะ
ปั้นรูปอะไรป๊าป๊าถาม ป๊ากำลังทำอะไรอยู่
ทอดทอดหมูค่ะ
กะลากะลาเล่นสลาม
ป๊าทอดหมู
ทอดหมูให้น้ำขิงค่ะ
ข้าวหมูให้น้องเสือ
วันนี้ วันนี้น้องขิงกินข้าวกับหมูทอด
กินข้าวหมดกับ
ป๊าป๊ากำลังทอดหมูให้
แม่
เล่นแล้วต้องเก็บที่เดิมนะลูก ถ้าไม่เก็บที่เดิมมันก็จะแห้งแล้วก็จะเล่นไม่ได้ เข้าใจไหม ปั้น ปั้นเป็นรูปอะไรดี
บ้านพี่ดูไข่เรา
รูปไข่ดาว แล้วกินได้ไหมน่ะ
พุชมีไร
ไม่ได้
นั่นคือสลาม
แล้วเขาเอาไดโนเสาร์มาให้ด้วยนี่ยังไงอะ ไดโนเสาร์ต้องอยู่ในสลามเหรอ
ค่ะ
นี่ไง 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 นี่ไง
ไดโนเสาร์เหรอ
ไดโนเสาร์อยู่ในสลาม ใช่ไหม
ให้ไม่อยู่ในสลามเหรอคะ
อ๋อ ต้องเอาใส่อย่างนั้นเหรอลูก
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นโควิดไม่ได้ไปไหนเลยเนาะ อัดวิดีโออยู่กับบ้านแล้วกัน
ปั้นสลามอยู่บ้านนะ
ปั้นสลามอยู่บ้าน ป๊าป๊าบอกปั้นสลามอยู่บ้าน อันนี้น้องขิงไปซื้อที่ไหนมาคะ
ที่ตลาด
ที่ ที่ ที่ไหนนะลูกทะเลาะกัน
แม่
น้องขิง น้องขิง เอา เอาทำเป็นรูปสวยๆสิลูก
งำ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 มา
ไม่เอา
ไปแล้วไปทอดหมูดีกว่า
ป๊าไปละ ป๊าไปทอดหมูละ อ้าว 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 เก็บมาลูกเก็บมา
กลับมา แม่ถือไว้
โอ้ย โอ้ย เวลาน้องเล่นเสร็จแล้วต้องเก็บไว้ที่เดิมอย่างนี้นะคะลูก น้องขิง เล่นเสร็จแล้วต้องเก็บที่เดิม อุ้ยฝาน่ารักจังเลยเนี่ย ดูฝาสิ เป็นลายการ์ตูนแบบนี้ อืม อีกอันหนึ่งก็เป็นม้ายูนิคอร์น
นี่
ยูนิคอร์นสไลม์
แม่
สำหรับเด็กอายุสามขวบขึ้นไป
จะเจอเรือนี่ นี่
อะไรคะ
งู
มันไม่ใช่งูลูก อันนี้มันแข็ง <chuckles> อันนี้มันแข็ง มันอยู่ที่ ที่นั่นไง ที่ปากขวดมันไง มันแข็ง
แม่เอาออกก่อน
เอาออกได้ไหม
เอาออกเลย
เอาออกไล่ เอาออกไล่อะ
รู้สึกว่าพูดจะไม่ชัดแล้วนะ
<laughs>
นี่มันคืออะไรคะแม่
มันที่มันติดกับปากขวดอย่างเงี้ยลูก มันแห้ง มันแห้งมันก็เลยกลายเป็นแข็งแบบนี้ เนี่ยถ้าเกิดน้องขิงเล่นเสร็จแล้วน้องขิงไม่เก็บที่เดิมมันก็จะแข็งแบบนี้
เก็บนี่หรอคะแม่
ค่ะ
ไม่ได้เก็บหรอคะแม่
ค่ะ เล่นเสร็จแล้วต้องเก็บที่เดิม พอจะเล่นวันใหม่ก็ต้องเอาออกมาอีก เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ
สีเหลืองไม่มีแล้วเหรอ
ก็มันผสมกันไปหมดแล้วอะ น้องเอาผสมกันหมดแล้วไงลูก
แล้วจะเก็บใส่เหรอ
ค่ะ เล่นเสร็จแล้วต้องเก็บที่เดิม ตอนนี้เป็นสีอะไรนะ
สีสีพิงไม่มีสีเหลือง
เป็นสีพิงค์ ไม่มีสีเหลืองเลย เพราะมันผสมกันไปแล้ว
มันส่งกันไปแล้วค่ะ
น้องอย่าให้โดนเสื้อนะลูก
หอมจะเลย
มีกลิ่นด้วยเหรอ
ไม่กี่ด้วยแร่
หอมจริงเปล่าขอ
ไหนไหนแม่ดมดิ
ไม่เอาไม่เอา
ดมหน่อย ป๊าป๊าขอดมหน่อย
มาอีกแล้วป๊าป๊ามาอีกแล้ว
ไม่ไรนะกิจจะเล่นตัวนี้
เอา
นะกิจ
ระวังระวังมันตก ระวังมันตก
ไม่ป๊าป๊าเล่นเลยเหรอ
อุ้ย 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 ยาวจังเลยดูสิน่ะ หันมา หันมาหาแม่ หันมา
แม่ค่ะบาบามาไม่แก้แล้วเหรอ
ป๊าป๊าไม่แกล้งแล้วลูก
บาบาไม่ต้องมาแก้นะขี่นะขี่จะเล่นอันนี้
ค่ะไม่แกล้งค่ะป๊าป๊าไม่เล่นละไม่แกล้งละ
<laughs>
หวงของซะอย่างนี้โอ้ตาย
<laughs> น้องขิงจะทำเป็นรูปอะไรคะ อุ๊ย รูปรอยนิ้วมือเหรอ
แร่ มือเหมือ
เหมือนรังผึ้งเลย
แร่
โอ้โห ยาวจังเลย
ที่น้องบีมได้นี่เหรอ
ใช่แล้ว
เหมือนน้องบีมเลยเหรอ
เออ ที่ ที่หนูดูในช่องของน้องบีมก็เล่นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ก็เลยแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
มายุยุยุ
น่ะ
มันก็เลยมายุยุยุค่ะมันก็เลยมันก็เลยเป็นรูปสีแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยสีเหลืองไม่ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ
ที่สีเหลืองอันนี้มา มาจมหายไปแล้ว
อ๋อค่ะ เพราะว่ามันมีสีเหลืองกับสีม่วงผสมกันก็เลยกลายเป็นสี สีอะไรคะ
สีเออสีพิง
สีพิงค์ชมพู
สีพิงเจ็บ
แล้วเมื่อไหร่จะเป็นรูปเป็นร่างคะลูก ฮะ น้องทำทำอะไรอยู่ตอนนี้ทำอะไรอยู่ ลูก ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ โอ้โอ้โอ้
ที่แรกสิ
อะไรนะ
ที่มา ที่มาเป็นกดสมแบบนี้
ใช่ โอ้ยาวมากเลยดูสิ โอ้โห ยาวมากเลย
ถ้ามาผสมฝาก็ไม่เข้ามา ถ้ามาผสมของกาแฟก็ไม่เข้ามา
น้องๆเล่นเล่นสไลม์เสร็จแล้วต้องล้างมือด้วยนะคะ น้องขิงเล่นเสร็จก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะคะลูก
ได้แล้ว ทำสีชมพูออก
วันนี้วันนี้น้องขิงลาเพื่อนๆก่อน ลาเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกับหมูทอด น้องขิงสวัสดีค่ะ
นี่ สวัสดี
สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบา
สวัสดีค่
บ๊ายบาย
ย
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ
ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องขิง จะมาทำอะไรคะ
จะมาเล่นสลัม
เล่นสไลม์วันนี้มีสีอะไรบ้างคะ
สี พิง
สีพิงค์
แล้วก็สีเหลือง
ใช่พิงค์เหรอลูก เมื่อกี้ไม่เห็นเป็นสีเหลืองกับสีม่วงนะ แล้วก็มีไดโนเสาร์ด้วย
นะคะแม่แกะไดโนเสาร์สลัมให้หน่อย
มันเป็นยังไงอะ มันติดมาอย่างเงี้ย นี่ไง นี่ไงลูกอะ แกะก่อน แกะก่อน
นะคะแบบนี้เหมือนพี่แบบนี้เหรอ
เหรอ น้องไปเห็นที่ไหนมาคะ
ได้ไหม
น้องเห็นที่ไหนมาเขาเล่นสไลม์ เห็นที่ไหนมา
ที่เอ่อที่ในจอค่ะ
ในจอ อ๋อ ป๊าป๊าเปิดให้ดูใช่ไหม ป๊าป๊าเปิดให้ดูก็เลยอยากจะเล่นเหมือนที่พี่เล่นใน YouTube ใช่ไหม
นะคะ
จ้า อะไรลูก หืม
ทำอะไรเนี่ย กำลังปั้นรูปอะไรคะ
ปั้นรูปอะไรป๊าป๊าถาม ป๊ากำลังทำอะไรอยู่
ทอดทอดหมูค่ะ
กะลากะลาเล่นสลาม
ป๊าทอดหมู
ทอดหมูให้น้ำขิงค่ะ
ข้าวหมูให้น้องสี
วันนี้ วันนี้น้องขิงกินข้าวกับหมูทอด
กินข้าวหมดกับนะคะ
ป๊าป๊ากำลังทอดหมูให้
แม่
เล่นแล้วต้องเก็บที่เดิมนะลูก ถ้าไม่เก็บที่เดิมมันก็จะแห้งแล้วก็จะเล่นไม่ได้ เข้าใจไหม ปั้น ปั้นเป็นรูปอะไรดี
บ้านพี่ดูไข่เรา
รูปไข่ดาว แล้วกินได้ไหมน่ะ
พูด มีไร
ไม่ได้
นั่นคือสลาม
แล้วเขาเอาไดโนเสาร์มาให้ด้วยนี่ยังไงอะ ไดโนเสาร์ต้องอยู่ในสไลม์เหรอ
ค่ะ
นี่ไง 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 นี่ไง
ไดโนเสาร์เหรอ
ไดโนเสาร์อยู่ในสไลม์ ใช่ไหม
ให้ไม่อยู่ในสลามหรอคะแม่
อ๋อ ต้องเอาใส่อย่างนั้นเหรอลูก
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นโควิดไม่ได้ไปไหนเลยเนาะ อัดวิดีโออยู่กับบ้านแล้วกัน
ปั้นสลามอยู่บ้านนะ
ปั้นสลามอยู่บ้าน <laughs> ป๊าป๊าบอกปั้นสลามอยู่บ้าน อันนี้น้องขิงไปซื้อที่ไหนมาคะ
ที่ตลาด
ที่ ที่ ที่ไหนนะลูกทะเลาะกัน
แม่
น้องขิง น้องขิง เอา เอาทำเป็นรูปสวยๆสิลูก
งำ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 มา
ไม่เอา
ไปแล้วไปทอดหมูดีกว่า
ป๊าไปละ ป๊าไปทอดหมูละ อ้าว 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 เก็บมาลูกเก็บมา
กลับมา แม่ถือไว้
โอ้ย โอ้ย เวลาน้องเล่นเสร็จแล้วน้องเก็บไว้ที่เดิมอย่างนี้นะคะลูก น้องขิง เล่นเสร็จแล้วต้องเก็บที่เดิม อุ้ยฝาน่ารักจังเลยเนี่ย ดูฝาสิ เป็นลายการ์ตูนแบบนี้ นี่ อีกอันหนึ่งก็เป็นม้ายูนิคอร์น
นี่
ยูนิคอร์นสลาม
แม่
สำหรับเด็กอายุสามขวบขึ้นไป
ไม่เจอลูกนี่ นี่
อะไรคะ
งู
มันไม่ใช่งูลูก อันนี้มันแข็ง <laughs> อันนี้มันแข็ง มันอยู่ที่ ที่นั่นไง ที่ปากขวดมันไง มันแข็ง
แม่เอาออกก่อน
เอาออกได้ไหม
เอาออกเลย
เอาออกไล่ เอาออกไล่อะ
รู้สึกว่าพูดจะไม่ชัดแล้วนะ
<laughs>
นี่มันคืออะไรคะแม่
มันที่มันติดกับปากขวดอย่างเงี้ยลูก มันแห้ง มันแห้งมันก็เลยกลายเป็นแข็งแบบนี้ เนี่ยถ้าเกิดน้องขิงเล่นเสร็จแล้วน้องขิงไม่เก็บที่เดิมมันก็จะแข็งแบบนี้
เป็นอีหรอคะแม่
ค่ะ
ไม่ได้เก็บหรอคะแม่
ค่ะ เล่นเสร็จแล้วต้องเก็บที่เดิม พอจะเล่นวันใหม่ก็ต้องเอาออกมาอีก เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ
สีเหลืองไม่มีแล้วเหรอ
ก็มันผสมกันไปหมดแล้วอะ น้องเอาผสมกันหมดแล้วไงลูก
แล้วจะเก็บใส่เหรอ
ค่ะ เล่นเสร็จแล้วต้องเก็บที่เดิม ตอนนี้เป็นสีอะไรนะ
สีสีพิงไม่มีสีเหลือง
เป็นสีพิงค์ ไม่มีสีเหลืองเลย เพราะมันผสมกันไปแล้ว
มาส่งกันไปแล้วค่ะ
น้องอย่าให้โดนเสื้อนะลูก
หอมจะเลย
มีกลิ่นด้วยเหรอ
ไม่กี่ด้วยแร่
ไหนไหนแม่
หอมจริงเปล่าขอ
ไม่
ดมดิ
ดมหน่อย
เอาไม่เอา
ป้าป้าขอดมหน่อย
มาอีกแล้วป๊าป๊ามาอีกแล้ว
ไม่ไรนะคิดจะเล่นตัวนี้
เอา
นะคิด
ระวังระวังมันตก ระวังมันตก
ไม่ป้าป้าเล่นเลยเหรอ
อุ้ย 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 ยาวจังเลยดูสิน่ะ หันมา หันมาหาแม่ หันมา
แม่คะบาบามาไม่แก้แล้วเหรอ
ป๊าป๊าไม่แกล้งแล้วลูก
บาบาไม่ต้องมาแก้นะขี่นะขี่จะเล่นอันนี้
ค่ะไม่แกล้งค่ะป้าป้าไม่เล่นละไม่แกล้งละ
<laughs>
หวงของซะในอย่างนี้โอ้ตาย
<chuckles> น้องขิงจะทำเป็นรูปอะไรคะ อุ๊ย รูปรอยนิ้วมือเหรอ
แร่ มือเหมือ
เหมือนรังผึ้งเลย
แร่
โอ้โห ยาวจังเลย
ที่น้องบีมได้นี่เหรอ
ใช่แล้ว
เหมือนน้องบีมเลยเหรอ
เออ ที่ ที่หนูดูในช่องของน้องบีมก็เล่นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ก็เลยแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
มายุยุยุ
น่ะ
มันก็เลยมายุยุยุค่ะมันก็เลยมันก็เลยเป็นรูปสีแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยสีเหลืองไม่ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ
ที่สีเหลืองอันนี้มา มาจมหายไปแล้ว
อ๋อค่ะ เพราะว่ามันมีสีเหลืองกับสีม่วงผสมกันก็เลยกลายเป็นสี สีอะไรคะ
สีเออสีพิง
สีพิงค์ชมพู
สีพิงเจ็บ
แล้วเมื่อไหร่จะเป็นรูปเป็นร่างคะลูก ฮะ น้องทำ ทำอะไรอยู่ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ ลูก ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ โอ้โอ้โอ้
ที่แรกสิก็จะ
อะไรนะ
ที่มา ที่มาเป็นกดสมแบบนี้
ใช่ โอ้ ยาวมากเลยดูสิ โอ้โห ยาวมากเลย
ถ้ามาผสมผากาไม่เข้ามา ถ้ามาผสมของกาแฟก็ไม่เข้ามา
น้องๆเล่น เล่นสไลม์เสร็จแล้วต้องล้างมือด้วยนะคะ น้องขิงเล่นเสร็จก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะคะลูก
ได้แล้ว ทำสีชมพูออก
วันนี้ วันนี้น้องขิงลาเพื่อนๆก่อน ลาเพื่อนๆก่อน เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกับหมูทอด น้องขิงสวัสดีค่ะ
ไม่ สวัสดี
สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบา
สวัสดีค่
บ๊ายบาย
ย
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ
ะ